วันนี้เรามีภาพของเขื่อนกะทูนหรือว่าอ่างเก็บน้ำกะทูนซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอพิปูนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ซึ่งอยู่ติดกับพื้นที่ตำบลบ้านส้องของเรานะคะ อยู่ห่างจากชุมชนกลุ่ม 8 ของเราประมาณ 23 กิโลเมตรค่ะ ซึ่งการเดินทางตรงนี้ก็สะดวกนะคะ แต่ว่านี้เป็นภาพเก่าๆที่เราเคยไปเขื่อนกะทูนมานะคะ จะมีภาพมาให้ชมกันค่ะ ส่วนใหญ่เขาจะนิยมพาลูกหลานมาเที่ยวพักผ่อนเขื่อนกะทูนนี้เขาจะมีร้านอาหารต่างๆ ไว้บริการอย่างมากมายนะคะ มีอาหารหลากหลายชนิด รวมไปถึงสถานที่ให้พักนะคะ มีมากมายค่ะ แล้วก็บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ยิ่งเป็นช่วงที่ว่าใกล้พระอาทิตย์ตกดินนี่คนจะนิยมมานั่งกันบริเวณสันเขื่อนนี้เป็นจำนวนมากนะคะ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเราจะไปรีวิวมาให้ดูกันค่ะว่าเป็นอย่างไรค่ะ